ถ้าในสนามกีฬากรรมการคือผู้ควบคุมกฎกติกาในการแข่งขัน นั่นคือหน้าที่ของกกต.เพราะกกต.ต้องควบคุมกฎระเบียบการเลือกตั้งเพื่อให้การแข่งขันทางการเมืองเป็นไปด้วยความยุติธรรมโปร่งใสและชอบด้วยกฎหมายครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คล้ายกับผู้ตัดสินและผู้กำกับเส้นในกีฬาฟุตบอลครับที่ต้องคอยเป่านกหวีดจับฟาวล์แจกใบเหลืองใบแดงเพื่อคุมให้การแข่งขันอยู่ในกรอบและกติกาแต่ถ้าทุกฝ่ายไม่เคารพกฎกติกาก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายได้ครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งหรือกฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งเป็นกฎหมายที่ออกโดยสภาหรือผู้มีอำนาจในการออกกฎหมายดังกล่าวนะครับได้กำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครสส สวผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่นรวมถึงพรรคการเมืองต่างๆเป็นกติกาไว้แล้วครับกกต.มีหน้าที่เพียงนำกติกานั้นมาบังคับใช้กับทุกคนโดยเท่าเทียมกันครับ เมื่ออยู่ในช่วงการเลือกตั้งกกต.จะเป็นผู้ควบคุมและจัดการเลือกตั้ง เหมือนกับการแข่งขันฟุตบอลในทุกลีกและทุกระดับตั้งแต่ลีกสูงสุดซึ่งก็คือการเลือกตั้งสส การเลือกสวไปจนถึงลีกระดับท้องถิ่นได้แก่อบต.เทศบาลและอบจ.รวมถึงการกำหนดตารางการแข่งขันสนามแข่งขันและกฎกติกาที่กฎหมายได้กำหนดไว้ เมื่อมีการทำผิดกติกาการแข่งขันกรรมการสามารถตัดสินการฟาวล์และลงโทษผู้เล่นได้ด้วยการให้ฟรีคิกจุดโทษใบเหลืองหรือใบแดงได้ทันทีเช่นเดียวกับกกต.ที่มีอำนาจในการตัดสินข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งหากพบการทุจริตหรือการกระทำผิดกฎหมายสามารถสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่นับคะแนนใหม่หรือเพิกถอนสิทธิผู้สมัครและที่สำคัญกกต.ให้ความรู้ในการเลือกตั้งกับประชาชนเพื่อให้ทุกคนรู้กฎระเบียบและข้อบังคับ เหมือนกับการเชียร์บอล ถ้ากองเชียร์ไม่รู้กฎกติกาแล้วจะทำให้การดูบอลหรือเชียร์บอลราบรื่นได้ยังไง สรุปง่ายๆเลยนะครับกกต.มีไว้เคลียร์ทุกขั้นตอนก็เพื่อให้เกมทางการเมืองนั้นคลีนที่สุดยังไงล่ะครับ